กลิ้งออกไปเลยค่ะ ตรงเส้นสอบนะคะ ตรงปลายเกล็ดขีดเส้นขนานตรงลงไปเลยนะคะปลายเกล็ดตรงนี้ วัดเข้ามากี่นิ้วชายกระโปรงก็คือเท่ากันแล้วขีดยาวลงไปนะคะ นี่ค่ะเราจะกลิ้งออกไปเส้นแผ่นด้านล่างนะคะ เส้นนี้เป็นเส้นกลางหน้า อันนี้ในส่วนของชิ้นหน้านะคะเพื่อนๆค่ะชิ้นหลังก็ทำปกตินะอันนี้ชิ้นหน้าเราจะก๊อปออกไปเป็นแผ่นใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ เส้นกลางหน้าแล้วก็เส้นเกล็ดจากจุดนี้เรากิ้งออกมาขีดเส้นไปเลยนะคะตรงเส้นนี้เราจะผ่าหน้าขานะคะตรงผ่าหน้าขา ก็ขออนุญาตตัดกระดาษออกไปก่อนนะคะขออนุญาตตัดกระดาษออกไปก่อนเลย ความยาวของกระโปรงแล้วแต่เรานะคะแล้วแต่เรา ได้แล้วลักษณะนี้ทีนี้เราจะมาผ่าผ่าถึงตรงไหนนะคะ เส้นสะโพกอยู่ตรง